สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอแม่เกดกับ
น้องบัวค่ะ
วันนี้เราสองคนค่ะ จะมาชวนน้องๆทำกิจกรรมเรื่องสีค่ะ กิจกรรมเรื่องสีวันนี้ เราจะเรียนรู้ข้าวสายรุ้งที่เราเคยทำไว้คราวที่แล้ว แต่ว่าคราวนี้จะพิเศษตรงที่เป็นข้าวสายรุ้งถุงมือ เป็นยังไงต้อง
กดไลค์กด subscribe แม่น้องบัวด้วยนะคะ ไปดูกันเลย
หนึ่ง อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะเป็นข้าวสายรุ้งที่เราเตรียมไว้ที่แล้วช้อนสำหรับตักข้าวนะคะ ที่พิเศษก็คือถุงมือค่ะ
ของมืออันใหญ่ไม่เริ่มชอบ
ว้าว เดี๋ยวแม่เกศนะคะ จะเสกให้ถุงมือสีใสๆกลายเป็นถุงมือหลากสีเลยแม่เกศจะเริ่มจากการพับถุงมือนะคะ ให้ใส่ทีละนิ้วนะ อ่ะมาน้องบัวแม่เกศช่วยนะ
อ้าวติดต่อ
น้องบัวเลือกสีชมพูก่อนถาดนะคะ มันจะได้อยู่ในถาดนะ ใส่สีลงไปแบบนี้นะคะ น้องบัวจะค่อยๆใส่นะ อีกใส่อีกค่ะ
จัง
ใส่ให้เต็มเลย โอเค นี่ค่ะ นิ้วที่หนึ่ง นิ้วที่หนึ่งสีชมพู เต็มแล้ว อ่ามา สีที่สองเอาสีอะไรดี
นี้
เลือกสี
ร่วมค่ะ
ภาษาอังกฤษว่า
Orange
เป็นนิ้วสีออเรนจ์ใส่นิ้วที่สอง โอ้ถุงมือมันรั่ว น้องบัวเจอว่าถุงมือรั่วค่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนถุงมือก่อนนะคะ รอบที่สองน้องบัวเรียกเอาสีส้มใส่ลงไปก่อนนะคะ โอเค เต็มแล้ว นิ้วต่อไปเอาสีอะไรโชคน้องบัวเลือกสีนี้ค่ะ เรียกว่าสี
เหลือง
ภาษาอังกฤษว่า
เย้
โอเค มา สีที่สามเอาสีอะไรดีคะ เลือกสีนี้ค่ะ เรียกว่า
สีแดงค่ะ
ภาษาอังกฤษคือ
Red สีแดง
ใส่ เร็ว เร็ว นี่ค่ะแบบนี้เลยชมพูไหม
ชมพูได้เร็ว
ชมพูยังไม่มีไง
เอา
ดูดิ
ชมพูก็ได้
สีชมพูไปแล้ว นี่ค่ะ ตอนนี้ได้นิ้วมือมาทั้งหมดสี่นิ้วแล้วนะคะ อ่า อีกสีสุดท้ายสีอะไรดีคะ สีบลูไหม
สีนี้ค่ะ
อ่า เลือกเลยค่ะ บอกเพื่อนๆ น้องบัวเลือกสีนี้ค่ะ ภาษาอังกฤษว่า
บู
หลังจากที่ใส่แยกสีไปแล้วนะคะ น้องบัวบอกว่าตรงส่วนของมือ น้องบัวอยากได้สีรุ้ง นี่ค่ะ ก็เป็นสีที่เราผสมกันไว้คราวที่แล้ว อ่า น้องบัวช้อนมาตักเลยค่ะ จับเองเลยค่ะ อ่า
อู้
อู้
เดี๋ยวนะ ใส่ไปลงไปใน
อืม หรือใช้มือไหม
หรือว่าใช้มือก็ได้
ใช้ช้อนกับใช้มืออันไหนดีกว่ากัน
ว่าใช้มือดีกับกันนะ
อ๋อ น้องบัวบอกว่าใช้มือดีกว่า ทั้งใช้ช้อนและใช้มือ หยิบข้าวอะค่ะ ก็จะเป็นการใช้กล้ามเนื้อมือ เป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมือนะคะ
ดูดิแล้วก็รู้ว่าเอามันหกในเนี้ยเหรอ
แล้วน้องๆก็จะได้รู้จักการสัมผัสด้วย อ๋อ ไม่เป็นไร หกเดี๋ยวก็เก็บ เอามาใส่มาให้เต็มแล้ว
เดี๋ยวจะเป็นหุ่นยนต์ยักษ์
จะเป็นหุ่นยนต์ยักษ์เหรอ พอยังคะ
เอ๊ะต้องอีกนะ
สวยยัง ต้องอีกเหรอคะ
อืมอืม
อ่ะพอยัง
แล้วอู้ เป็นยักษ์เลยเป็นยักษ์ถังทองแม่เยอะเป็น
เสร็จแล้วค่ะ ถุงมือสายรุ้ง ไหนน้องบัวบอกเพื่อนๆมีนิ้วอะไรบ้างคะ
อันนี้นิ้วโป้ง
ไหนนิ้วนิ้วถัดไป
อันนี้เป็นนิ้วชี้
นิ้วชี้
อันนี้เป็นนิ้วอะไรนะ
นิ้วกลาง
นิ้วกลาง เนี้ยเป็นอะไร
นิ้วนาง
นิ้วนางเนี่ย
นิ้ว
นิ้วกลาง
นิ้วก้อย
นิ้วก้อย
เป็นยังไงบ้างคะ กับการเรียนรู้เรื่องสี และนิ้วมือ ผ่านข้าวสายรุ้งของแม่เกศกับน้องบัว
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย